สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้าน หรือไอเดียในการสร้างบ้าน วันนี้ทางเราก็มีแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสวยโดดเด่นไม่แพ้บ้านอื่นๆที่เราเคยนำเสนอเลยค่ะ ด้วยการตกแต่งสีที่ใช้ตกแต่งในบ้าน พร้อมกับหลังคาเพิงแหงนแบบเล่นระดับ ผลงานการก่อสร้างเป็นของทีมรับสร้างบ้านอุดรธานี จะสวยขนาดไหนและถูกใจเพื่อนๆไหม ไปรับชมมาพร้อมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น ตัวบ้านนั้นยกพื้นสูง หลังคาเป็นแบบเพิงแหงนแบบเล่นระดับ มุงด้วยเมทัลชีท ส่วนของบันไดทางขึ้นนั้น มีพื้นที่ที่กว้าง ขัดมันปูนล็อบทำให้ยิ่งสะดุดตา ผนังส่วนด้านบนที่อยู่ใต้ฝ้า ตกแต่งด้วยไม้ฝ้าสีน้ำเงิน ผนังภายนอกทาด้วยสีขาว ฐานของตัวบ้านยกสูงนั้นใช้สีน้ำเงิน บันไดทางขึ้น ปูด้วยกระเบื้องลายโทนสีเทาอ่อนคล้ายกับปูนล็อบ ด้านนอก ผนังบางส่วน ตกแต่งด้วยบัวปูนปั้นสีน้ำเงิน ถือว่าเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านได้อย่างลงตัวค่ะ ส่วนของหลังบ้านก็มีประตูเข้าออก เพื่อเดินมายังบริเวณลานซักล้าง พร้อมกับติดตั้งโคมไฟส่องสว่าง ให้ความสะดวกแก่ผู้อยู่อาศัยมากขึ้น ในส่วนของห้องโถงรับแขกมีขนาดที่กว้างขวาง ผนังทาสีด้วยสีขาว ฝ้าเพดานด้านบนเป็นแบบฝ้าหลุม2ชั้น ประดับด้วยโคมไฟและไฟดาวไร้ มีการจัดสรรพื้นที่ในการใช้งาน ออกแบบภายในตัวบ้านได้อย่างลงตัว ประตูห้องนอนเป็นประตูไม้ลายโมเดิร์น ดูทันสมัยเข้ากับบ้านมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีการติดตั้งหน้าต่างหลายจุด เพื่อให้อากาศถ่ายเทและรับแสงจากภายนอก ทำให้ช่วยประหยัดไฟในตอนกลางวัน อีกมุมของด้านหลังของบ้าน ในส่วนของห้องน้ำตกแต่งแบบเรียบง่าย น่าใช้มากๆเลยนะคะ และส่วนสุดท้ายคือบริเวณห้องครัว มีการตกแต่งผนังสีขาว คาดด้วยกระเบื้องลายสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก โทนสีครีม มีเคาน์เตอร์ที่ built-in ชิดกับผนังด้านหนึ่ง พร้อมกับซิงค์ล้างจาน ห้องครัวเป็นห้องที่น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หวังว่าจะสวยถูกใจ และสามารถนำไปเป็นไอเดียในการสร้างบ้านของเพื่อนๆกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ